โจทย์ข้อนี้บอกว่าอะไรครับ บอกว่า A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ A B C D ก็คือตัวนี้นะครับ พี่เริ่มต้นนี้ก่อน A B C D มันเป็นสี่เหลี่ยมครับ มันเป็นสี่เหลี่ยม แล้วเขาบอกว่า คือมันเอาง่ายๆ มันมีวงกลมอันนึงอะสัมผัส สัมผัส สัมผัส สัมผัสแหม ทุกเส้นทุกด้านเลย แบบจุดพอดีอะจุด E จุด F จุด G จุด H นะครับ แล้วโจทย์กำหนดมาว่าไอ้เส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ย มันยาวเท่ากับ 39 เซนติเมตร แล้วโจทย์ถามว่า แล้วถ้า AB ของพี่อ่ะ คือเส้นนี้ครับ AB ตรงนี้ของพี่ มันยาวเท่ากับ 8 คำถามคือ CD คือเส้นนี้นะ CD คือเส้นนี้นะ เนี่ยครับ ยาวเท่าไหร่ แล้วข้อนี้ก็มี choice มาให้ 4 ตัว 11.5 12.5 13 15.5 มันน่าที่จะจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะลงไปเลยไหม คือดูแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้หมดแล้วครับ เพราะอะไร มันยาวกว่า 8 ถ้า choice ข้อไหนมันต่ำกว่า 8 หนูตัดทิ้งตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาถามเส้นที่ยาวกว่าถูกไหมลูก แต่ข้อนี้มันให้เส้นมาทุกอันมันเกิน 8 หมด แต่ถ้าเราจะมามั่วเลขอ่ะมันก็ลำบากถูกไหมถ้างั้นก็คือยังตอบไม่ได้ แต่ถ้าโจทย์ข้อนี้เพิ่มระดับดีกรีความยากคือไม่มี choice ให้ด้วยเนี่ย โอ้โห นี่ลำบากเลย คือมันอาจจะเป็นทศนิยมอื่นก็ได้ จุด 4 จุด 3 จุด 2 จุด 1 ได้หมดครับ อ่ะ โอเค ถ้างั้นข้อนี้มาดูกันว่าเราจะทำยังไงกับมัน โอเคนะ จะทำยังไง อันดับแรกพี่มานี้ก่อน เริ่มต้นขอมาซูมใกล้ๆก่อน เรารู้ข้อมูลนะครับว่าความยาวรอบรูปทั้งหมดเนี่ยมันคือ 39 อันนี้คือข้อมูลให้มาตั้งแต่ทีแรกนะครับ แล้ววงกลมวงนี้มันคือวงเดียวกันที่อยู่ข้างในแล้วมันสัมผัสกันตามจุด โอเค ถ้างั้นพี่ถามนิดนึงนะ มันมีคุณสมบัติอยู่คุณสมบัติหนึ่งนะครับ คุณสมบัติของวงกลมเนี่ยพี่ขอมาไล่คุณสมบัติตรงนี้แล้วกันนะ คุณสมบัติของวงกลมเนี่ยมันเป็นงี้ครับ สมมติหนูมีวงกลมหนึ่งอัน สมมติอันนี้เป็นวงกลมนะ แล้วหนูมีจุดอยู่ข้างนอกจุดนี้ แล้วหนูก็ลากเส้นเส้นหนึ่งให้มาแตะตรงนี้ แตะตรงนี้นะ และเส้นหนึ่งก็มางี้ปึ๊บมางี้ เอาแค่แตะนะ แค่แตะตรงนี้เฉยๆ คำถามนะ สองเส้นเนี้ย เอาแค่นี้นะ เอาแค่นี้นะ แค่จุด แล้วก็มาสัมผัสกับวงกลมเนี่ย มันเท่ากันไหม คำตอบคือคุณสมบัติเนี่ยมันต้องเท่ากันครับ เขาบอกว่าคุณสมบัตินี้มันมาจากจุดที่อยู่นอกวงกลม แล้วลากเส้นให้มาสัมผัสกับวงกลม แค่สัมผัสนะ ไม่ได้ตัดผ่าไปนะ แค่แตะขอบเฉยๆ มันจะต้องเท่ากันครับ มันต้องเท่ากัน ถ้างั้นพี่จะใช้ keyword ตรงนี้แหละครับ ในการเอาไปใช้ประโยชน์กับโจทย์ข้อนี้ โอเคนะถ้างั้นพี่มาเริ่มนี้นะครับ ดูนะ ดูนะ พี่เริ่มต้นอย่างนี้นะ ค่อยๆไล่ไปทีละจุดนะครับ พี่รู้ว่าเส้นเส้นนี้ มันยาว8เซนติเมตร มันยาว8เซนนะเส้นเส้นนี้มันยาว8เซนเนี่ยดูตามพี่นะครับเส้นเส้นนี้มันยาว8เซน พี่กำหนดอย่างนี้เลย มาถึงพี่บอกเอ้ยจากจุดนี้พอดูจุดนี้นะ มาถึงตรงนี้ถึงแค่เส้นนี้ ตรงนี้ แล้วก็มาเส้นนี้ แค่นี้นะถึงจุด E นะแค่นี้นะตรงนี้ไปถึงจุด H สองอันเนี้ยมันคือคุณสมบัติที่พี่เพิ่งพูดไปตะกี้คือ มันมาจากจุด A แล้วมันลากไปแค่สัมผัสที่จุด E แล้วมันลากอีกอันไปสัมผัสที่จุด H มันคือความยาวที่ต้องเท่ากัน ถ้างั้นถ้ามันเท่ากันนะแต่พี่ไม่รู้มันยาวเท่าไหร่ พี่สมมุติขึ้นมาเลยมันคือ x ไอ้นี่ก็ x ถูกไหม มันต้องเป็น x ดิ คือพี่จะเป็นกอไก่ขอไข่คอควายอะไรก็ได้แต่มันต้องเท่ากัน โอเคนะเป็น x ทั้งคู่นะแล้วพี่ถามก่อนตอนนี้โจทย์กำหนดมาให้ว่า AB เท่ากับ8ใช่ไหมลูก เท่ากับ8ถูกไหมครับโอเคพี่ถามเลยจากจุด E จากจุด E นะพี่ไล่ตรงนี้นะจุด E นะไปหาจุด B นะนี่นะ ปึ๊บแล้วจากจุด F มาหาจุด B สองเส้นนี้ก็มีจุด B เป็นจุดนอกวงกลมแล้วก็ลากไปแตะเหมือนกันถ้างั้นถามเลยเส้นนี้มันคือ8ลบ x ได้ไหม คำตอบคือได้ครับ เพราะอะไรอ่ะ ก็พี่รู้ว่าความยาวทั้งหมดคือ8พี่ลบ x สมมติ x ของพี่เท่ากับ3มันก็จะกลายเป็น5ก็นั่นไงมันรวมกันได้8พอดีถูกไหมถ้างั้นไอ้เส้นเส้นนี้ของพี่อ่ะ B ไป F มันก็8ลบ x ด้วย ถูกไหม ค่อยๆไล่ทีละสเต็ปตรงนี้ก่อนนะโอเคนะครับถ้างั้นตรงนี้ต้องได้ก่อน พอหนูได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคำถามถัดมาคือแล้วเราไปไงต่อ มาไล่ใหม่ดูนะ ถ้างั้นถ้าพี่ไล่จุดนี้ใหม่จุด C นะมาถึงจุดนี้ ปุ๊บ แล้วก็จุด G นะมาหาจุด C นะสเต็ปเดียวกันครับ มันยาวเท่ากัน สองฝั่งมันยาวเท่ากันถ้างั้นถ้าสองฝั่งยาวเท่ากันพี่สมมุติชื่อเพิ่มเข้าไปเลย พี่สมมุติชื่อเพิ่มเข้าไปอีก พี่บอกว่าชื่อเพิ่มของพี่อ่ะพี่ตั้งชื่อเป็น y นี่ก็ y คือพี่ก็ไม่รู้หรอกมันยาวเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้บอกตัวเลขพี่สมมุติไปเลยเป็น y อ่ะเส้นสุดท้ายดูนะขอใส่เป็นสีนี้แล้วกันนะครับ โอเค นี่ตรงนี้ ยาวมานี่ปึ๊บ ถึงจุด H แล้วตรงนี้ก็ยาวมาถึงตรงนี้ถึงจุด G ตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะโอเค ตั้งชื่อใหม่เป็น Z Z โอเค เห็นไหมเห็นสีที่พี่แบ่งไว้นะคือมันจะเป็นตัวบอกว่า นี่แหละ มันคือแต่ละอันที่คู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 ่ที่มันเท่ากัน ถ้างั้นเอาตรงๆนะครับความยาวรอบรูปทั้งหมดที่โจทย์ให้มาเนี่ย ทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยนะมันยาวเท่ากับ39ถ้างั้นพี่เอาแบบวิธีเด็กๆเลยนะ ทุกอันบวกกันให้หมด ต้องได้39ใช่ไหม ถูกไหม ใช้ตรงนี้เลยโอเคถ้างั้นขยับมาดูนะครับขอทดตรงนี้นิดนึง เริ่มต้นนะ ความยาว2เส้นของพี่คือ z กับ z พี่ใส่ไปเลยเป็น 2z ได้ไหมได้ดิ 2z บวกใครความยาว2เส้นของพี่ของ y 2y ได้ไหม แล้วบวกอะไรอีก บวก x กับ x ไง 2x ไงบวก 2x ไง แล้วไงต่ออ่ะ8ลบ x บวก8ลบ x ไง ถ้างั้นมาเลยครับบวก8ลบ x บวก8ลบ x ครบยังอ่ะ ครบแล้วครบทุกเส้นแล้วนะบวกกันหมดแล้วนะคำตอบที่ได้คือเลข39อ่ะถ้างั้นพี่ถาม มีใครตัดทิ้งกันได้บ้าง มีใครตัดทิ้งอะไรกันได้บ้าง ถ้าดูดีๆนะเลขชุดนี้ตัดทิ้งก่อนเลยครับปึ๊บลบ x ลบ x เห็นไหม 2x ลบ x ลบ x หายครับเกลี้ยงครับเกลี้ยงครับ แล้ว8กับ8บวกกันได้16ถ้างั้นตอนนี้พี่ขอทำตรงนี้เพิ่มนิดนึงนะไอ้2ตัวเนี้ยพี่ขอดึง2ไว้ข้างนอกแล้วในวงเล็บเป็น y บวก z หรือเป็น z บวก y ก็แล้วแต่นะครับเป็น z บวก y แล้วกันเนาะ แล้วตรงนี้ก็คือบวกด้วย16ผลลัพธ์ตัวนี้คือ39งงไหมไม่งงนะ8กับ8บวกกันนะครับเป็น16นะแล้วพี่ดึง2ที่เป็น z กับ y ดึงตัวร่วมไว้ข้างนอก โอเคนะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่พี่จะทำคือตัวแรกคือเอา16ไปลบก่อน ถ้างั้นถ้า16ไปลบได้เลขอะไรครับ16ไปลบได้23ถูกไหม16ไปลบ39เหลือ23แล้ว2มันคูณย้ายคูณไปหาร2คำตอบที่พี่ได้คือ z บวก y คำตอบตอนนี้ที่พี่ได้คือ 11.5 แล้ว 11.5 ของพี่สังเกตนะ โป๊ะเชะ ก็ z บวก y คือคำตอบที่เขาต้องการไงลูก ถ้างั้นคำตอบที่พี่ต้องการข้อนี้นะครับมันคือเลขนี้เลยลูกถ้าดูจากการคิดเลขข้อนี้ของเรานะครับมันคือ 11.5 ถ้างั้นคำตอบข้อนี้ก็ตอบหมายเลข1โอเคไหมครับ เคลียร์นะ ขยับนิดนึงให้ดูเต็มๆนะครับว่าคิดยังไงบ้างถ้างั้นโจทย์ข้อนี้เนี่ย จากสิ่งที่เรามองแล้วมันไม่น่าจะคิดได้เนี่ยกลับกลายว่าสมการมันให้เรามา ขอให้เราเข้าใจว่าเราจะใช้คุณสมบัติตัวไหนของวงกลมในการเอามาจัดเป็นสมการ หาความเชื่อมโยงของสิ่งที่โจทย์ให้นะครับแล้วก็มาประยุกต์ใช้ได้โอเคนะครับข้อนี้ก็ฝากไว้ให้ดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับ